สวัสดีค่ะ วันนี้บิมพามาชมรถเก๋งนะคะ ราคาไม่เกิน สองแสนนะคะ ได้รถเก๋งเครื่องใหญ่นิดขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นรถ Mazda สาม นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ตัว Spirit ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวบิมพาไปชมรอบคันกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ข้างหน้าค่ะ ตัวนี้ไฟตาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ประกอบด้วยไฟมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะคะ อืมแล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยค่ะ ด้านข้าง ยางยางดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เป็นยางแม็กซิสเลยค่ะ ยางดี ดอกตึมเลย ยังเป็นปีใหม่อยู่นะ ปียี่สิบสองนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟตามดนะคะ กระจกข้างพับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะสำหรับโฉมนี้ไปค่ะ ส่วนมือจับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แต่ว่าแต่งใส่โครเมียมให้เรียบร้อยแล้วกันรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ไฟเบรกนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ Mazda สาม แล้วก็คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ จุดตำหนิอาจจะมีบ้างนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานเก็บสีอะไรนะคะ นี่ยังเป็นรถเดิมๆที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ ด้านในค่ะ จะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าไม่ฉีกไม่ขาดเลย ยังเป็นเดิมๆอยู่นะคะ อาจจะมียับนิดนึงแต่ว่าแต่งเติม แล้วก็พวงมาลัยค่ะ แบบหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้ก้านซ้ายก้านขวาเป็นมีฟังก์ชันให้ด้วย ปรับเสียงลดเสียงด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กมาด้วยค่ะ ซ้ายขวานะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนกุญแจเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็รุ่นนี้นะคะ คอนโซลกลางยังเล่นแผ่นซีดีได้วิทยุได้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้เหมือนกันนะคะ ปรับร้อนปรับเย็นได้นะคะสำหรับโฉมนี้ค่ะ ด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำสะอาดมากค่ะลูกค้าค่ะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากเพราะว่าปี สิบสองเนาะหลายปีแล้ว ก็ยังดูแลดีเหมือนเดิมอ่ะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเซบิมมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ ค่ะ หรือนัดชมรถจริงได้ทดลองขับได้ค่ะลูกค้าค่ะ location ค่ะพิกัดร้านติดกับปั๊มเชล เส้นโรบินสันสกลนครนะคะ ฝั่งเดียวกันเลย หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆค่ะ Facebook TikTok ไลน์ แอด YouTube แล้วก็ขายดีค่ะ รถที่ร้านขายแต่รถเกรด A ใครที่ตามหารถไม่เกิน สองแสน อย่าลืมนะคะ มาเลยที่ ดี เอส ยนต์ช่วงนี้มีเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ รถเกรด A ค่ะ